สวัสดีครับ ผมนายอรรถกร จงสมบูรณ์โภคา ขณะนี้กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะบริหารธุรกิจสาขาระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความเป็นมาของ icloud นี่จะเป็นรูปตัวอย่างประวัติความเป็นมาของ icloud นะครับ ในปี 1990 บริษัท Long Haul Telephone ได้ใช้ระบบ VPN ในการติดต่อกันแทนการสื่อสารที่ใช้สายสื่อสาร บริษัทได้ให้บริการผ่าน VPN โดยรับประกันขนาดช่องทางส่งสัญญาณ หรือแบนด์วิดท์คงที่ในค่าใช้จ่ายที่ต่ำ โดยการทำ load balance ในระบบเครือข่ายซึ่งทำให้เกิดประสิทธิภาพสูง จึงเกิดคำว่า Telecom Cloud ขึ้นมา ในปี 1995 บริษัท AT&T ได้เข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรในการใช้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต ในปี 1999 Salesforce.com ได้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสร้างให้ Google และ Yahoo เป็นแอปพลิเคชันเชิงธุรกิจ โดยได้ให้นิยามของ On Demand และ SaaS ในการทำธุรกิจ โดย SaaS ได้ถูกคิดขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ใช้งานที่ต้องใช้ทรัพยากรในการคอมพิวติ้งที่มีอยู่อย่างจำกัดและมีความซับซ้อนในการใช้งาน ในปี 2000 Microsoft ได้ทำการขยายการทำงานของ SaaS ในระบบ Web Service ของบริษัท ในปี 2001 IBM ได้สร้างระบบ Automatic Computing Manifesto ซึ่งได้ใช้ Advanced Automation เข้ามาช่วยในการจัดการที่ซับซ้อน ในปี 2002 Amazon ได้พัฒนา Web Service ของตนเอง ให้อยู่ภายใต้แนวความคิด Cloud-Based Service ในปี 2006 Amazon ได้เริ่มเปิดให้บริการ EC2 เพื่อให้องค์กรขนาดเล็กได้เช่าคอมพิวเตอร์ที่รันแอปพลิเคชันของตัวเองได้ ในปี 2007 ทาง Google และ IBM ได้ร่วมมือกับมหาลัยบางแห่งทำวิจัยเกี่ยวกับ Cloud Computing ในปี 2008 ทาง Microsoft ได้เข้าสู่อุตสาหกรรม Cloud Computing โดยใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่า ASUS ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ